มาจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดซี่โครงหมูย่างกันนะคะ ได้ซี่โครงมากะ นำมาล้างเด้อ แผ่นใหญ่ๆเลยจ้ะซี่โครง ล้างเสร็จแล้วก็นำเครื่อง มาหมัก นำเครื่องมาทาทั้งสองฝั่งให้ทั่วเลยนะคะ ทั่วทั้งสองฝั่งสองแผ่นเลย หน้าหลัง คลุกเคล้าให้เข้ากัน ละเลงเครื่องหมักให้ทั่วเลยเด้อ หลังจากละเลงให้ทั่วแผ่นหน้าหลังเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ สักหนึ่งคืน มันถึงจะเข้ากันนะคะ เครื่องที่เราหมักไว้ กับซี่โครง ครบเวลาแล้วก็เอาออกมานะ มาเมาย่างกันเลยจ้ะ ย่างก็เริ่มย่างไฟอ่อนนะคะ แบบเลย เริ่มย่างได้เลยจ้า ไฟอ่อนๆเด้อย่างไฟอ่อนๆ ใจเย็นๆ ซี่โครงแผ่นใหญ่ แผ่นประมาณสองโลครึ่ง ถ้าย่างไฟอ่อนมันก็จะเปื่อยสุกให้ทั่วแผ่น น้ำข้างบนนี้ไม่ต้องเททิ้งนะคะ ให้มันเทไว้ข้างบนอย่างนั้นแหละ แล้วมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อ มันจะแห้งติดกับเนื้อซี่โครงเลยค่ะ น่ากินมาก พอเริ่มอีกฝั่งหนึ่งสุกแล้วก็กลับด้านเนาะ เริ่มเหลืองแล้ว ไฟอ่อนๆ
ที่ยอมรับมัน
เริ่มสุกแล้ว เริ่มหอมแล้วจ้ะ ได้กลิ่นกันไหมคะ หอมแล้ว อืม เนื้อซี่โครง เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ สีเริ่มสวยแล้ว สุกแล้วเราก็เอาขึ้นโต๊ะกินได้เลยจ้า กับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำชามีฟองนะคะ เข้ากันมาก ไปเริ่มกินได้เลยนะจ๊ะ มากินด้วยกันนะคะ ดูคลิปจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดาเด้อค่ะ ซี่โครงร้อนๆพร้อมทานจ้า มากินด้วยกันจ้า